สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างนะฮะเพราะว่า ผมนึกว่าวันนี้จะมีพนักงานใหม่มาไงแต่พอถามแม่ก็สรุปไม่มาแล้วนะฮะถ้างั้นพรุ่งนี้ผมก็คงจะลงไปทำงานแล้ว นี่ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินนิดนึงแล้วน่าจะไปเซเว่นด้วยนะ นี่ก็ เพิ่งรู้นะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันลอยกระทงนะฮะ <laughs> ไม่รู้มาก่อนเลยนะฮะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูด้วยว่าพรุ่งนี้จะสามารถลอยกระทงในม.ศิลปากรได้หรือเปล่า ถ้าลอยได้ก็ลอยที่ม.ศิลป์นะฮะแต่ถ้าลอยไม่ได้เดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกันเพราะไงพรุ่งนี้ก็น่าจะไปลอยกระทงกันละ นี่เดินมาในซอยชยาทิพย์นะฮะนี่ก็เดี๋ยวก็คงจะไม่น่าจะไปที่ไหนนานหรอกเพราะว่า อะไรอะ เดี๋ยวตอน 3 ทุ่มต้องรีบกลับไปคุยงานกับเพื่อนนะฮะผมยังเหลืองานวิจัยยังทำไม่เสร็จไงรู้สึกว่าจะส่งที่11ก็เดี๋ยวนี่แหละรีบกลับไปคุยแล้วก็เดี๋ยวทำให้มันเสร็จไปนะฮะนี่แม่งมืดชิบหายเลยใช่ไหมเนี่ยกล้องกู ซอยชยาทิพย์นี่แม่งเขาก็ไม่ติดไฟสักทีนะ ตอนให้รู้ว่าคนเดินเยอะตอนมืดๆก็คงจะเปลี่ยวๆมันก็ไม่ยอมมาซ่อมไฟตรงนี้สักที ก็งงเหมือนกันนะฮะว่าเขาต้องการอะไร รัฐบาลของนครปฐมสะพานลอยก็ไม่ซ่อมจะเดินมาซื้อโยเกิร์ตอีกแล้วนะฮะ แต่อย่างที่ว่าแหละตรงเนี้ยตรงที่มันมืดๆเนี่ยแม่งโคตรไม่ปลอดภัยเลย คือมัน ตรงนี้มันก็แคบแหละไอ้พวกมันก็คงไม่มีแบบจอมโจรโรคจิตฆ่าข่มขืนอะไรโผล่กระโดดออกมาจากข้างๆนะฮะเพราะว่ามันมีที่ไม่พอแต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดีแหละเพราะว่าพื้นแม่ง เขาปูพื้นแม่งบางทีมันก็แบบโผล่มาไงไอ้คนกรีดข้างล่าง เมื่อกี้ก็ยังสะดุดอยู่เลย <laughs> เจ็บส้นตีนเลยเมื่อกี้แล้วถ้าเกิดสะดุดไม่ดีแม่งก็สามารถแบบ หล่นลงไปข้างทางแบบนี้ได้แล้วก็แม่ง แล้วก็ ถ้าเกิดแม่งจังหวะไม่ดีก็อาจจะแบบล้มไปแล้วก็ รถขับมาพอดีตอนโดนล้อรถทับคอหมุนเป็นโยชิคาเงคิระเลยนะฮะไอ้ห่าจริงๆมันควรจะติดไฟอะจริงๆนะ ไม่ติดไฟก็ซ่อมพื้นให้มันเท่าๆกัน แต่งตัวยังไงจะไปงานศพนะคุณเนี่ยนี่ก็กลับมาที่ร้านแล้วนะฮะแล้วก็ ไปซอยชยาทิพย์มาก็เลยซื้อไอ้นี่มา อีกเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดผมเดินไปเซเว่นชยาทิพย์แล้วไอ้นี่มันยังไม่หมดผมก็จะซื้อมาทุกทีนะฮะโอ้ย ก็ เดี๋ยวก็ต้องคุยงานนะคุยงานอะไรอะ คุยงานวิชาวิจัยนะฮะก็ ไม่มีอะไรเยอะก็แหละก็ข้าวเย็นก็กินแล้วแหละก็ ออกไปก็ซื้อมาแค่นี้ก็พอแล้วเอ้ย นะฮะ นั่นแหละแล้วก็เมื่อกี้ซื้อโค้กกระป๋องมาแล้วแล้วก็ขวดซองช็อกโกแลตนะฮะแต่ว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้ข้างล่างเดี๋ยวค่อยลงไปกิน คุยงานเสร็จก่อนคุยงานเสร็จแล้วก็จะไปขี่จักรยานแล้วขี่จักรยานเสร็จก็ค่อย ไปกินนะฮะ นั่นแหละงั้นเดี๋ยวผม คุยงานกันแล้วกัน yes เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะ ว่าโค้กไลท์กับไอ้โค้กไม่มีน้ำตาล มันต่างกันตรงไหน <laughs> เอาจริงๆ มันแยกรสชาติกันไม่ออกเลยนะกินไปผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรต่างกัน นะฮะ <laughs> นั่นแหละ นี่ก็กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้ก็คุยงาน ไปแล้วเรียบร้อยก็ นั่นแหละ <laughs> คุยงานดึกไปหน่อยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปขี่จักรยานนะฮะนี่ก็ อาบน้ำเรียบร้อยกำลังจะนอนแล้วนะฮะเพื่อนั่นแหละ นี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ผมก็พูดทุกอย่างไปแล้วว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ พูดข้างนอกกันแหละ <laughs> เดี๋ยวผมรีบๆปิดคลิปแล้วกันผมง่วงครับผมจะนอนเลย <laughs> ผมง่วง <laughs> ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับ